คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ มาพบกับคลิปเก็บตกโค้งสุดท้าย เลขเด็ดใบส้ม ไม่ต้องถามตามก็พอ เซียนอัสนี และเลขธูปอาจารย์นอตตี้ แต่ก่อนจะไปดูแนวทางแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันเลยกับไม่ต้องถามตามก็พอ งวด 16 กุมภาพันธ์ ให้บน 835 กับ 538 เลขล่างให้ 35 กับ 38 35 ก็จะตรงกับแอสเสรี สำหรับ 38 ก็ตรงกับสำนักดัง หนุ่มสุพรรณ ก็มาดูกันว่างวดนี้จะเข้าไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ มาต่อกันกับเลขเซียนอัสนี สำนักนี้ก็เข้าบ่อยเดินดีอีกหนึ่งสำนัก และงวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ ก็ให้เลข 3 ตัว 951 2 ตัวให้ 95 91 กับ 51 เลขล่างให้ 26 กับ 27 ให้เน้นสุดๆ 51 กับ 26 51 กับ 26 ก็ตรงกับหลายๆสำนัก และยังตรงกับเลขสรุปชนเด่น 39 สำนักด้วยค่ะ มาดูกันว่าเลขเซียนอัสนี งวดนี้จะเข้าไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเซียนอัสนี และช่องน้องเบลพารวยค่ะ มาต่อกันกับเลขเด็ดใบส้ม สำนักนี้ก็เด็ดมากๆ เคยเข้าติดต่อกันมา 4 งวด และงวดนี้ 16 กุมภาพันธ์ ก็ให้วิ่ง 2 บนล่าง เขาบอกว่าชอบ 02 42 52 กับ 62 ให้เน้น 02 กับ 62 เลข 3 ตัวให้ 215 กับ 219 อย่าลืมตัด 2 ตัวด้วยนะคะ 15 กับ 19 รวยรวยรับทรัพย์จ้า เลข 62 15 กับ 19 ก็ตรงกับฝันเป็นจริง มาลุ้นกันว่าเลขเด็ดใบส้มงวดนี้จะเข้าไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ปิดท้ายกันกับเลขธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้ งวดนี้อาจารย์จุดได้เลข 426 6 กัน 9 ก็จะได้เลข 426 กับ 429 2 ตัวได้ 42 46 26 49 กับ 29 เลข 42 46 กับ 26 ก็เป็นเลขเด่นของงวดนี้ และก็ตรงกับหลายๆสำนัก และก็ยังตรงกับเลขชนเด่น 39 สำนักด้วยค่ะ ก็ขอให้เลขของอาจารย์นอตตี้มาในงวดนี้อีกนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะทราบผลกันแล้วนะคะ ก็ขอให้ FC ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ทุกๆท่าน โชคดีมีชัย ขอให้เฮง ขอให้ปัง รับโชคก้อนใหญ่ รับทรัพย์ก้อนโต รวยรวยรวยในงวดนี้ วันนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ